ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวไฮ่ชาวนานะครับ พี่น้องชาวนา น้ำหลายล่ะครับ มื้อนี้ 13 ตุลาคม 63 ครับ ประมาณบ่าย 2 ออกมาเบิ่งท่งนาครับ สายฝนครับ คล้ายๆ กับหมอก หรือว่าสายหมอก เม็ดเล็กๆ บางคนบอกออก บางคนเอ่ยว่าหมอกช้าง บ่แม่นหมอกช้างครับ เป็นสายฝนนะ อิทธิพลของพายุเฮา เพราะว่าสิฮอดวันที่ 20 เพิ่นว่า ตามที่กรมอุตุเพิ่นบอกมา ป่าวประกาศมาครับ บ่อยู่แล้วครับ บ่มีหญ้าให้งัวครับ <laughs> ออกมาหาหญ้าให้วัวครับ ก็เอารถซาเล้งครับมาใส่ ซาเล้งคู่ชีพนะ ก็สภาพนี้แหละครับ เบิ่งว่าสิไปได้บ่ครับ เพราะว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็เอารถไถมาครับ เอารถไถสีส้มๆ อะ แล่น ทางก็สัญจรไปมาก็ยากลำบากกว่าเก่านะครับ คันแม่นเอารถคันน้อยๆ มา จั่งมอไซค์หรือว่าจั่งหยังมาก็มาลำบาก เพิ่นก็เลยเอารถไถมา ผมบ่มีรถไถนำเพิ่นครับ <laughs> มีแต่ซาเล้งตัวนี้แหละ เรียบร้อย พ่วงเอา พ่วงข้างครับ มอไซค์พ่วงข้าง เดี๋ยวลุยดูว่าจะเป็นยังไง ไปได้หรือเปล่าครับ นู่นนะครับ เป้าหมายก็คือ อีกประมาณสัก 300 ถึง 400 เมตรนะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละครับ 300 เมตรได้อยู่ ครับผม เดี๋ยวลุยเลยละกัน มาได้ละเกือบเคิ่งทาง แต่บ่ทันฮอดเคิ่งทาง ท่อกะแตกครับ <laughs> ตรงเนี้ย ตรงนี้แตก ประเก็นอาจสิรั่วหรือว่าท่อแตก บ่แน่ใจ ลองสู่ ลองลุยดู เอา ลุ้นบ่ ไปฮอดบ่ นี่ มือเดียวเลย อันนี้พอได้อยู่ครับ แต่แบบนี้นี่ จั่งใดเฮา แต่นี่จบเลยครับ <laughs> มิดเลย สองข้างเลย ต้องใช้ แสดงรถไถมาทำลึกไว้ เนี่ย รถไถนี่มาเฮ็ดทางให้มัน หมายถึงว่าให้มันลึกกว่าเดิม ร่องเก่ามันบ่ทันลึกปานนี้ครับ ต้องหาตัวซอยก็คือต้องลงมาล่ะนะครับ โอเค คือเห็นบ่ ถ่ายนำ นี่ เอาอย่างนี้เลย ลุย นี่แหละ มาได้แล้วครับ โห น้ำไหล เห็นโตปลาหมดแล้ว จอดดูก่อนสถานการณ์ โอ้ เห็นปลาครับ ลูกปลา นั่น ว่าแล้วมันจะดับ ตั้งคาบูให้ดังกว่าเดิม อย่าให้มันดับ อย่าให้มันดับ ตั้งสูงๆ ไว้ <laughs> เนี่ย เสียงนี้แหละ โอเค นี่ เอาเสียงนี้เลย โอ้ ฮอดบ่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวลุยก่อน อีกประมาณเกือบๆ 300 อะ 100 200 ประมาณ 200 กว่า ไป สู้ไป ม่วนครับ <laughs> โอ้ น้ำตก น้ำตก เกียร์ 2 เลย ม่วนครับ ให้ก็แข่งแรลลี่เลย ตัวนี้ลื่นครับ ลื่น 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 สุดนี้เลย ทีนี้มาแข่งรถกัน เกียร์ 1 โอเค ติดลมเลย หาลมมาแก้กันไป <laughs> เชื่อบ่ว่าผมมาได้ครับ สภาพ ฮะ สิได้หญ้าจักกำมื้อนี้ สิออกมาได้บ่ เมื่อยแล้ว ลุยต่อ ขึ้นเลย ม่วนๆ เลยบัดนี้ มาม่วนซื่อๆ เถิด อีกนิดนึง ใกล้ฮอดละ ถึงแล้ว คือตรงที่นาตัวเองเนี่ย มันไม่ค่อยเละเท่าไหร่ครับ ถนนนี่สวย แต่ก่อนที่จะถึงที่นาเนี่ย มันเป็นของเจ้าอื่นนะครับ สบายๆ เลย ถึงแล้วนะครับ โอเค ฝนลงมาอีกแล้วนะครับ <laughs> เก็บบรรยากาศการออก เขาเรียกออกทุ่งนาครับ ยามฝนตกพายุเข้า แต่ถ้าไม่ออกมาก็มีหญ้าให้วัว จำเป็นต้องออกมาแล้วนะครับ โอเคครับ ฝากไปถึงผู้ที่อยู่แดนไกลครับ <laughs> ผู้บางคนถ่าอยู่บ้านก็มีเด้อ ฝนลงมาแล้ว <laughs> โอเคครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ มะลิใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าก่อน คงไม่มีปัญหาแล้วแหละ ขอบคุณเว็บร้อย